สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เนี่ยผมทรภูไพรนะฮะรายการรอบบ้านผ่านเมืองกำลังมาทดสอบการปั่นจักรยานปั่นเพื่อพ่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการทดสอบนะฮะก็ใกล้จะครบสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณ แถวๆหน้าบึงพลาญชัยนะครับมีทางเจ้าหน้าที่เขาได้ทำถนนเป็น เลนเฉพาะของ ผู้ที่ปั่นจักรยานนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักบรรยากาศนิดนึงว่าการเตรียมความพร้อมและก็การจะขับขี่พวกนี้เป็นยังไงบ้างนะครับขณะนี้ผมใช้รถจักรยานที่ยืมมาจากคุณป๋องนะฮะลองดูนะฮะบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมที่เคารพครับดูไปด้วยนะฮะอันนี้คือบรรยากาศสดๆที่จะได้นำพาท่านผู้ชมได้ปั่นจักรยานไปพร้อมกันเลยนะฮะ ขอบพระคุณมากครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นๆแล้วนะฮะประมาณสัก4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแล้ว นะครับบรรยากาศที่ตำปั่นอยู่ในขณะนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ นะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งคนเขามา เตรียมความพร้อมมาทดสอบการขับขี่เหมือนกันนะฮะขณะนี้เส้นทางที่เรากำลัง ปั่นเนี่ยก็จะมี ทางเทศบาลเขาได้ทำเป็น สีเอาไว้นะฮะทั้งสีแดงสีเขียวนะฮะถ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็น เส้นทางที่ปลอดภัยในคราวนี้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศยาวนะฮะอ้อมบริเวณ เส้นทางนี้นะครับก็มียาวพอสมควรนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศเล่าสู่คุณผู้ฟังได้รับชมกันเดี๋ยวเราไปดูกันเตรียมความพร้อม ที่บริเวณหน้าศาลากลางดีกว่านะฮะ ว่าขณะนี้เป็นยังไงบ้างนะครับขณะนี้ผมกำลังกลับรถไปที่บริเวณหน้าศาลากลางที่เขาจัดงานกันนะครับ เราไปดูกันนะฮะ ขณะนี้ออกมาที่บริเวณหน้าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็จะไปที่ บริเวณ หน้าศาลากลางนะครับที่เขามีการเตรียมเอาไว้นะฮะ ขณะนี้เส้นทางที่ ปั่นเนี่ยมี การทำความสะอาดถนน อย่างดีนะฮะเมื่อเช้านี้ทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านอนุสรณ์แก้วกังวานก็มาร่วมเปิดงานด้วยนะฮะในการทำความสะอาดถนนหนทางที่จะปั่นวันพรุ่งนี้นะฮะ ขณะนี้เนี่ยผมมาถึง ตรงบริเวณสี่แยกนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยถนนก็โล่งนะฮะสะดวกสบายแต่ที่สำคัญเรามาดูตรงนี้นะฮะ นี่ตรงทาง เข้าไปศาลากลางตรงนี้ เขาทำประตูใหม่นะครับ เมื่อ60 ปีระยะตานี่ โอ้สุดยอดมากเลยนะฮะเอ้า เดี๋ยวกำลังปั่นนะครับมาแล้วครับ เวทีพร้อมนะฮะสถานที่พร้อมแล้วนะฮะสำหรับปั่นเพื่อพ่อ นะครับแล้วก็โครงการอีกหลาย จุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศนะครับผู้ชมครับ ประตูซุ้มประตูน่าจะเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปให้ผู้ชมไปดูบรรยากาศต่อนะครับ นี่ก็มาถึงตรงสี่แยกไฟแดงพอดี เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปบริเวณเดี๋ยวนะฮะ นี่สุดยอดมากเลย ไปเลยเราโชคดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือจุดที่เขาเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะนี่ด้านหน้านี่เขาเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็ประตูเขาเรียกว่าจุดสตาร์ทนี่ก็เตรียมพร้อมแล้ว นะครับเราจะได้เห็นได้ว่าขณะนี้มีความพร้อมจากจุดต่างๆแล้วนะฮะ นะครับมีคนมาทดสอบถ่ายภาพแล้วด้วย อ๋อสวัสดีครับท่าน